สวัสดีครับ ผมเอ็มอภินันท์ประเสริฐวัฒนกุลครับ เรื่องสายลับลิปกลอสนี้รับบทเป็นปราการ <laughs> เป็นตัว ร้ายครับ <laughs> ไอ้เรื่องวุ่นวายทั้งหลายที่เขาเป็นกันน่ะก็เพราะว่าความชั่วร้ายของเราอ่ะภายนอกดูเหมือนจะแบบว่าอู้เป็นแบบว่านักธุรกิจไฟแรงที่แบบทำงานเก่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบข้างในอ่ะเบื้องหลังคือเราแบบว่าทำเรื่องผิดกฎหมาย เอาจริงๆ character เรื่องนี้มันค่อนข้างจะแบบแตกต่างจากที่เล่นบ่อยๆนะครับผู้เอผู้กำกับอ่ะเขาจะให้เล่นเหมือนกับแบบดูโวกเวกโวยวายนิดนึง คือกำพืชไม่ค่อยดีอ่ะที่มาของตัวนี้ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันดูร้าย มันดูโวกเวกโวยวายแต่ว่ามันแอบตลกมันจะมีจังหวะแบบ comedy แทรกอยู่ในนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยฮะเราเล่นเองเรายังรู้สึกมันก็ตลกดีนะเป็นอีก way นึงที่แบบก็น่าสนใจดีฮะเล่นกับพี่ดีก็เขาก็โอ้โหรุ่นใหญ่อยู่แล้วนะเขาก็โปรของเขาอยู่แล้วเขาก็จะมีทางของเขาอะไรเงี้ยฮะเราต้องเป็นสามีที่แบบออดอ้อนเขาอะแต่ว่าเราหลอกเขาไงซึ่งมันก็แบบตลกดีเพราะว่าพี่ดีเขาก็เล่นแบบ comedy เขาก็เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะขอบอกเลยว่าปราการเนี่ยไม่ใช่เป็นคนร้ายที่สุดของเรื่องนะ อาจจะรู้สึกว่าแบบหูเปิดเรื่องมาทำไมไอ้ปราการนี่มันเป็นคนแบบชั่วช้าขนาดนี้ แต่ว่าดูไปดีๆ จะรู้ว่าจริงๆแล้วปราการเนี่ยเป็นแค่แบบว่าผิวๆมันมีตัวคนที่แบบว่า โหดร้ายกว่านี้ อยู่เบื้องหลังกว่านี้ ชักใยเราอยู่ ต้องรอดูว่าเป็นใครครับ spoil ไหม <laughs> spoil ไหมเดี๋ยวบอกชื่อเลยดีกว่าถ้างั้น <laughs> ก็ฝากสายลับลิปกลอสด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้นะฮะปราการก็ character แบบว่าแตกต่างจากที่เคยเล่นมานะครับ แล้วก็ตัวละครเยอะแล้วก็สนุกทุกตัวเรื่องราวแน่นทุกตอนนะครับ พลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวเลยครับผมสายลับลิปกลอสครับ